ประเด็นสำคัญ การหยุดยิงไทย-กัมพูชาทรัมป์เป็นผู้นำที่เด็ดขาดในการสร้างสันติภาพ การหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาได้รับการเซ็นชื่อเสร็จสิ้นโดยสมเด็จฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐการลงนามนี้เป็นการเปิดทางให้เกิดการประชุมสุดยอดอาเซียนและการลงนามข้อตกลงการค้าต่อทันที ฮุนมาเนตชื่นชมทรัมป์ว่าเป็นผู้นำที่มีความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดและมุ่งมั่นที่จะสร้างสันติภาพพร้อมกับการขอบคุณทรัมป์สำหรับความพยายามที่ไม่รู้จักหยุดยั้งนายกรัฐมนตรีกัมพูชายังแสดงความหวังว่าประชาคมระหว่างประเทศจะสนับสนุนและมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องในการดำเนินการตามข้อตกลงร่วมนี้ แต่นี่คือจุดที่สร้างความรู้สึกตื่นเต้นทรัมป์ได้ประกาศข้อตกลงการค้ากับกัมพูชาและข้อตกลงแร่ธาตุกับไทยซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงการใช้ธุรกิจเป็นเครื่องมือในการกดดันทางการทูตทรัมป์กล่าวว่าเราทำธุรกรรมมากมายกับทั้งสองประเทศ และข้อตกลงเหล่านี้จะช่วยให้เราใช้ธุรกิจเพื่อสร้างสันติภาพ นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีไทยก็ไม่พลาดที่จะขอบคุณทรัมป์สำหรับความพยายามในการสร้างสันติภาพและแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การลงนามข้อตกลงหยุดยิงไทย-กัมพูชาเป็นการเปิดตัวของทรัมป์ที่เป็นผู้นำที่มุ่งมั่นที่จะใช้ธุรกิจเป็นเครื่องมือในการสร้างสันติภาพแต่บางคนคิดว่าการใช้ธุรกิจเพื่อการทูตอาจเป็นเรื่องที่สับสนคุณคิดอย่างไร เทสซาหว่องผู้สื่อข่าว BBC กล่าวว่าการหยุดยิงเกิดขึ้นไม่นานก่อนที่ทรัมป์จะประกาศข้อตกลงการค้าแสดงให้เห็นว่าทรัมป์ให้ความสำคัญกับธุรกิจมากกว่าการทำสงครามแต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือการใช้ธุรกิจเพื่อการทูตจะส่งผลให้เกิดสันติภาพแท้จริงหรือไม่คุณมีความเห็นอย่างไรอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น